โอ้โห กำลังผจญภัยกันเลยครับ ข้ามลำธารมาแล้วนู่นเลย
อ่ะลำธารน้ำได้ลำธารโคลน
นี่เลย
ข้างหน้าขี้โคลนเลยเนี่ย
พี่โคนเลยครับ โอ้โห ดู
อยากจะสปาโคลนกันปะล่ะ
ระวังมือด้วยนะคะ
ข้างหน้า
หล่นในรถไม่เป็นไรนะ
เออ
พยายามพยายาม
หล่นข้างล่าง
ยาเมียเป็นไง
หล่นข้างล่างก็ซื้อใหม่เลยไม่ต้องหา
ผ่านมากี่ลำธารแล้ววะ
หัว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 
สี่แล้วสี่แล้ว
สี่ลำธารแล้ว เรายังแบบว่าอีกหลายลำธารเลย นี่คือสมาชิกค่ะ
ดูทางดูทาง นี่ให้โบถือดูทางให้ดูทางให้
อ่าโบถ่ายดูทางหน่อย
นะ โอ๊ย
วันนี้ออฟโรดกันสุดยอดเลย เออ เออ ดูหนึ่งหนึ่งลายไปแล้วครับ
หันหลังให้แต่งตัวเหมือนมาเดินพารากอน
เขาจะเดินพารากอนค่ะ นี่คู่รักค่ะเขามาฮันนีมูนค่ะ
อันนั้นโอเวอร์ไปปะ
โอ้โห สุดยอด
เรียนมา
วันนี้มาเยี่ยมน้องๆที่
นะคะโคน
เอาไม่ใช่ของจริงเหรอ
ที่ไหนคะคุณโน้ต
โอ้โหหัวเบี้ยวเลย
โอ้ย มาเยี่ยมน้องที่ไหนเอ่ย
เกาะสะเดิงครับ
โอ้โห
เมืองการ
เมืองการสุดยอด
ตะเข็บชายแดนสุด
สู้ๆ
อ่ะนี่ ผู้ชักชวนนำทริปเปิดโชว์เผยโฉมหน้าหน่อยดิ
โอ้ยอันนี้เหมือนไอ้นี่เล่นเล่นกองล่องแก่งเลยอ่ะ
ข้างหน้าข้างหน้า
โอ้ยสวยค่ะ
เออ
ชวนหน่อยสิคะเป็นยังไงบ้างคะคุณ
ๆไม่ไหวนะ
อะไรคะคุณคะ
เชิญเชิญชวนค่ะ มาทุกปี <laughs> มันเด็กไม่อะไรนะ
บริจาคของได้
เขย่าซะกูเสียทรงเลยสติกูหายไปหมดแล้วเนี่ย
ปีหน้าปีหน้าบริจาคได้
ปีหน้ามาบริจาคของได้นะคะ แต่อยากจะได้จริงๆ คือปัจจัยมากกว่าค่ะ บริจาคเงินมากกว่าเพื่อให้เป็นทุนการศึกษากับน้องๆ
เอ่อเพราะว่ามันเดินทางลำบาก
แล้วก็ของที่บริจาคนี่ก็เดี๋ยวพวกเราจัดหาเองนะคะ
อยากมี Socialcam ของเขาบ้างอะทำไงวะ
อีเจ้ เหมือนเราจะเป็นกระดูกสันหลังให้คนแถวนี้
โอ้ จำหน้า
นี่นี่คนสวนค่ะ คนตัดอ้อย
จะจำหน้า
คนตัดอ้อย
จะจำหน้าฉันได้ไหมคะเนี่ย
พี่ชาย พี่ชายกูเสียทรงหรือยังถามสิ
พี่ฮักไหวหรือเปล่าเบเบ้
นี่ไงกำลังกำลังจะสปาโคลนกันอยู่
เขามาฮันนีมูนค่ะเขามาฮันนีมูนค่ะคุณค่ะ
โอ้ยดูโคนข้างหน้า ดูคนข้างหน้า ดูคนข้างหน้าครับ
ดูคนข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะสปาโคนค่ะ
สปาปะล่ะ
เห็นป่ะคะ
อย่าพูดอย่างนั้นนะมันเป็นลางไม่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะดูดิ
<laughs> เดี๋ยวต้องลงจริง
เดี๋ยวลงทานน้ำตกอีกแล้ว
ดูดิ
เออ
ดูนะ
ระวังนะระวัง
ว้า
น่ากลัวมากระวังนะระวัง
ถือดีๆ
อุ้ยหัวกูแล้ว
ทานน้ำตกทานน้ำตก
นี่คนจากภูเขาไฟเนี่ย
ลุงนี่เก่งจริงๆเลย
แดง
ขวาระวังหัว
โอ้ย
ระวังหัว ระวังหัว
โอ้หัวดินนี่ขี้ดินเห็นไหมครับ
ได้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 
ดูมันกรีดมันกรีด ถอยด้วยวะเฮ้ยมีถอยด้วยมีถอยด้วย
ซ้อมซ้อม
กลัวกลัวระวังถอยแล้วโดนที่
แต่เราชอบเราชอบ
โบโบโบสักใบหนึ่งโบสักใบหนึ่ง
ท้าทายอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวดูข้างหน้า
อย่าติดพยายามอย่าติดหน้ากระโปรงอ่ะอย่าติด
มันดูไหลใครบ้าง
เห็นปะ มันต้องไปตามลายอ่ะ
ใช่ต้องเป็นลายไหนลาย
ขายไอโฟนเขาขายไอโฟน
ซัมซุงก็มีนะ
ได้
อ่ะยิ้มหน่อยหนึ่งสองสาม
แต่ละคนอัปเดตสุดฤทธิ์อะขอบอก
บอกใครอ่ะ
ฮะ มือมันยาวได้แค่นี้เฮ้ย
นะ
ฮะ เดี๋ยวนะ
เห็นเห็นเห็นไปเลย
ดู
นี่แหละตรงนี้แหละที่โน้ตติดคราวที่แล้ว
ใช่หรอ
ใช่
ใช่เหรอโน้ต
มันจะมีหินอันใหญ่อยู่ตรงนี้ไงใช่ป่ะ
อ่ะ
ต่อแล้ว
เออเออว่ะ
เด็ดคันนั้นต้องเด็ดเด็ดเด็ด
เห็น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 แล้วต้องเห็น เดี๋ยวได้ลงไปช่วย
มีแช่งกันด้วย มีแช่งกันด้วย ดูข้างหลัง
คันเราไม่
เออ เนี่ยมาลุยกันจริงๆ
ได้ไหม
โอเค เดี๋ยวไว้ละ ให้ดูว่ามาจริงลำบากกันจริง อะไรกันจริง มาเพื่อน้องๆเลยนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
เขาลงไลน์
เอาให้เห็นด้วยนะกะ